วันนี้ได้ปลากายนะครับแจ็คพอตเลยนะแจ็คพอตแตกนะครับนี่ ก็สำหรับวันนี้นะครับ แกว่งปลาหน้าท่อล่อปลากายเขาแล้วนะฮะ โอ้โห เฮ้ย มีสวิงไหม สวิงไหม โอ้ยกายกายกาย เดี๋ยวเราจะชั่งให้ดูว่าปลากายตัวนี้น้ำหนักอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ นะครับนี่ครั้งแรกเลยกับปลากายเหยื่อปลอมนะครับ สถิติ
สวัสดีเพื่อนๆและ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้นะครับจะนำเสนอการตีปลากระสูบที่หน้าท่อระบายน้ำหมายท่าน้ำเพนียดอีกแล้วนะครับ แต่ในครั้งนี้นะครับเป็นครั้งที่พิเศษที่สุดของน้ากบเลยนะครับ ก็ได้ปลากายเป็นโทฟี่แห่งปีของ การเริ่มต้นตีเหยื่อปลอมของน้ากบเลยนะครับ ตลอด สี่ เดือนที่ผ่านมานะครับ ก็เริ่ม สะสมประสบการณ์การตีเหยื่อปลอมมาตลอดเลยนะครับ จนวันนี้ ประสบความสำเร็จ จนได้นะครับ จนได้ปลากายไซส์ ใหญ่มากๆเลยนะครับ ก็ในการตีเหยื่อปลอม โดยได้ปลากายครั้งแรกเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นโทฟี่แห่งปีของน้ากบเลยนะครับ ก็หลังจากที่ได้ยินมาจาก บรรดาเด็กๆทั้งหลายนะครับ ที่มาตีเหยื่อปลอมที่หน้าท่อระบายน้ำนี้นะครับ ก็เคยทำปลากายใหญ่หลุดไปนะครับ ก็น้ากบก็เฝ้าจน หลายวันเลยนะครับ ก็จนประสบความสำเร็จจนได้นะครับ วันนี้ก็ได้เจอปลากาย ตามที่น้ากบคาดหวังว่าสักวัน จะได้เจอกับเจ้าปลากายยักษ์ในบริเวณหมายท่าน้ำเพนียดบ้างนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็เจอจนได้นะครับ ก็มาติดตามรับชมแล้วกันนะครับว่า ปลากายที่ได้นะครับ น้ำหนัก จะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ จะใหญ่แค่ไหนนะครับโปรดติดตามรับชมครับ
สวัสดีเพื่อนๆและ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้นะกบมาเข้าหมายแต่เช้าเลยนะครับ เวลานี้เป็นเวลาหกโมงเช้านะครับ ก็นี่นะครับ เห็นไหมฮะปลากระสูบหน้าท่อนี่เยอะเข้าเยอะเลยนะครับ นี่นะครับยังไม่ทัน ล้วงแกว่งหากระสูบเลยนะครับ มันเข้ามากัดเหยื่อต้อนรับแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวมาติดตามชมผลงานแล้วกันนะครับ ว่าวันนี้ จะล้วงปลากระสูบเจอหรือไม่นะครับ นี่นะครับ มันไล่กัดเหยื่อ น่าจะมีหลายตัวนะที่เข้ามากัดเหยื่อนะครับ ในวันนี้นะครับ โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะใช้ เหยื่อตัวนี้ก่อนนะครับ ครับเมื่อคืนนี้นะครับเด็กๆน่าจะเอา ลูกปลากระดีนะครับมา ล่อปลาล่าเหยื่อนะครับ โอ้ขนาดนี้ไม่ใช่ลูกปลาแล้วนะครับนี่ ขนาดนี้นี่เป็น แม่ปลากระดีแล้วนะครับกระดีนางนะครับก็เดี๋ยวย้ายไปแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวนะกบจะลองแกว่ง แป๊บหนึ่งนะครับค่อยมาไว้ที่เดิม มันมาแล้วครับ มันมาแล้วครับอยู่บริเวณนี้เอง เปล่าไม่เป็นไรครับตรงนี้แกว่งโดนแกว่งถึง โอ้โห ท่านผู้ชมครับเมื่อกี้โดนไปแล้วหนึ่งทีนะครับแต่ไม่อยู่นะฮะไม่ได้นะครับเมื่อกี้ โอ้โห น่าจะกัดไม่เต็มปากเต็มคำ พลาดไปแล้วหนึ่งตัวนะครับ โดนอีกแล้ว โอ้โห นี่นะครับ ใช้เหยื่อแกะกล่องใหม่ดีกว่าเหยื่อเก่าจำหน้าได้หมดแล้วนะครับลองดูนะฮะ เอ็มโปมาอีกแล้วนะครับนี่เหยื่อตัวนี้ นี่ครับเหยื่อหมาน ให้เด็กไปแล้วหนึ่งตัวนะครับอันนี้ตัวใหม่นะครับ
ตัวเป็นเงา ใส่ปากนะ กลืนแม่งเลย นานทีได้ตัว
ยิ่งยิ่งช่วงบ่ายไม่ค่อยเข้า เช้ายังไม่เข้าเลยบ่ายจะกิน คงไม่กินเท่าไหร่อ่ะ ต้องให้ลึก ต้องลงให้ลึกให้เจอตัวให้ได้ บางทีมันอยู่เฉยมันไม่ได้วิ่งหาเหยื่อเราต้องไปหาปากมัน
แบบนี้เลยนะ มันบ้าพุ่งมันพุ่งเลย เนี่ยก็ม้วนอะไรวะเมื่อกี้เอ็นเมื่อกี้ผมเอ็นแล้วนู่นโยนไปทั้งม้วนเลยไปพุ่งนู่น มัวแต่ไปไล่เอ็นไอเบ็ดทุ่นตกนู่นลากปลาวิ่งนู่น
โอ้โห เฮ้ย มีสวิงไหม สวิงไหม โอ้ยกายกายกาย
ปากกาย
สุดยอด ระวังนะครับพี่ บัตรระวังเบ็ด โอ้โหเกี่ยวไปเกี่ยวมา
จะเข้ามาได้ไงไอสัตว์ตกอยู่ตั้งนานไม่แดกอะ
เอ้ยวันนี้ได้สักทีปลากายผม
ปีนต้นไม้แล้ว ปีนต้นไม้แล้ว
ใหญ่ใหญ่ สุดยอด โอเค วางได้เลยครับ ขอบคุณครับ กระสูบนะครับ แต่ผิดคิวนะครับนี่ วันนี้ได้ปลากายนะครับแจ็คพอตเลยนะแจ็คพอตแตกนะครับนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะชั่งให้ดูว่าปลากายตัวนี้น้ำหนักอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ก็คาดโดยสายตาน่าจะประมาณสามโลกว่าๆนะครับเดี๋ยวจะชั่งให้ดูนะวันนี้แกว่งกระสูบแต่เจอกลายนะครับ วันนี้สุดยอดครับผม ประสบความสำเร็จแล้วนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาชั่งน้ำหนักปลาด้วยกันนะครับ ไอ้ gripper เนี่ยหนักหนึ่งขีดนะครับ ก็เดี๋ยวจะหักลบ หักลบนะครับ สถิติออกมาแล้วนะครับ สามโลสามขีดครับผม สามโลสามครับ สามโลสามนะครับ นี่สุดยอดเลยครับ สามโลสามนะครับ นี่นะครับตำแหน่งที่แกว่งแล้วเจอปลากรายนะครับนี่บริเวณนี้เองนี่ฮะหน้าท่อนี้เองนะครับ นี่ตรงขาหน้ากบนี่เองนี่ แกว่งปุ๊บ เอ๊ะอะไรมันดึงว่าใหญ่ๆ กระโดดหนึ่งทีโชว์ตัว แล้วก็ได้ตัวเลยนะครับ ลากขึ้นมาบริเวณนี้ นะครับ นี่นะครับเหยื่อที่แกะกล่องใหม่ของเอ็มโปมานะครับโดนปลากรายงับนะครับ แต่ว่า เบ็ดตัวเบ็ดไม่อ้านะเมื่อกี้เล่นหวานก็เลย ทนทานได้นะครับ แล้วก็เอาตัวขึ้นมาได้นะครับ โอเค กำไรแล้วนะครับ ที่เหลือคือ ที่เหลือคือกำไรนะครับ หนึ่งตัว วันนี้ ทอดมันปลากายเต็มหม้อ
อันนี้ฝั่งนี้ อันนี้ตีใกล้ตีไกล
โอเคครับก็หมดเวลาในการแกว่ง เหยื่อปลอมหาปลากระสูบนะครับ วันนี้ แกว่งเหยื่อปลอมจนได้เรื่องเลยนะวันนี้แกว่งได้ปลากายไปหนึ่งตัวนะครับ ก็เป็นไซส์ใหญ่แล้วก็เป็นปลาตัวแรกนะครับ ที่กินเหยื่อปลอมน้ากบอีกแล้วนะครับ ก็ได้จากการ ใช้เหยื่อปลอมนะครับ ไซส์ที่ชั่งได้อยู่ที่สามโลกว่าเลยนะครับ ประมาณสามโลสามเลยทีเดียวนะครับ วันนี้ ถือว่า หนึ่งขึ้นอีกแล้วนะครับ ถือว่าเป็นกำไร มากๆเลยนะครับสำหรับการแกว่ง ปลาหาปลากระสูบแต่ว่าผิดคิวนะครับ ได้ปลากายนะครับ ก็วันนี้ ฟลุกมากเลยนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับ เด็กๆมันเคยแกว่ง แล้วก็มีปลากายเข้ามากิน แต่เอาไม่อยู่นะครับ ว่าลอกระเบิดเลยนะเป็นลอกเบสระเบิดนะครับ ก็ สรุปก็คือวันนั้นเด็กมันไม่ได้นะครับ ไซส์ก็ประมาณใกล้เคียงน้ากบ นะครับ ที่น้ากบได้นะครับ ก็ในวันนี้น้ากบแกว่งปลาหาปลากระสูบนะครับ ก็ผิดคิวได้จนได้นะครับ เป็นปลากรายสำเร็จแล้วนะครับ เห็นมันขึ้นอยู่บริเวณเหนือต้นไม้นี้ตั้งนานนะครับ ก็ได้ตัวเลยนะครับ วันนี้ ก็สำหรับวันนี้นะครับ แกว่งปลาหน้าท่อล่อปลากายเขาแล้วนะครับ โอเค อย่าลืมติดตามชมคลิปวิดีโอน้ากบได้ใหม่นะครับ ก็อย่าลืมกด ไลค์กดติดตามช่องน้ากบนักรบซามูไรให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ ช็อกเกอร์เมื่อวานเมื่อวานได้ช็อกเกอร์นู่นซากอยู่นู่น
รุ่นนี้ไม่มีการลากคนลงน้ำใน
โอ้ถ้า ตัวอยู่ ลากจิ้มลงน้ำได้สุดยอดแล้ว
ตัวมีตัวมีตัว
มีตัวมีตัว
โอ้โอ้ดึงดึง
เฮ้ยดูดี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 ไทยดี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 เฮ้ยหน้าพี่ อุ้ยนี่ตะโกกนะครับ นี่ตะโกกตะโกกนี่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 ออกเฟรมอีกแล้วนี่ออกกล้อง นี่ครับไซส์สามขีดแน่ อ่าเรามาดูผลงานหน้าดินกันบ้างครับนี่ผลงานหน้าดินวันนี้ได้ตะโกกใหญ่ ไม่ค่อยเข้านะครับ แต่ว่า ไซส์ใหญ่ ไอปลาที่เยอะนี่คือทอดแหใช่ไหม ทอดแห แล้วก็ไซส์ใหญ่นี่คือได้จากการตกหน้าดิน
รูปเลยอ่ะ